เราจะป่นละเอียดให้ไก่น้อยกินกันเลย ว่าได้ ตำข้าวโพดให้ละเอียดให้ไก่น้อยกิน ข้าวโพดให้เก็บไปแม่ มา
ต่อไปเลย หนึ่ง สอง
สามอันนี้ สามเม็ดนี่ สาม
เก้า นอน
แม่มาดิเส้นกระแดง เอากินโอวัลตินเจ้าเด้อ รีบไป โอ้ย หัวอันนี้ก็ได้ คันจังเลย เห่านะอีก อย่าเฮ็ดให้ยาย
เฮ็ดให้พ่อไป เฮ็ดให้พ่อ
ไปได้กินโอวัลติน ยายเว้ย อาเติมสวยเนาะ อาเติมหล่อนะ อาเติมหล่อนะ คันหลายบ่กัด เออ แล้วแม่ที่มีเห่านี่ อันนั้นอันนี้ เห็นบ่